Child's Play 2 เป็นเรื่องราวของการหวนกลับคืนของวิญญาณฆาตกรต่อเนื่องที่ยังคงไม่ยอมไปไหน มันยังคงสถิตอยู่ในตุ๊กตาชวนน่าขนลุกชักกี้ที่ยังคงตามหาตัวแอนดี้เพื่อต้องการจะล้างแค้นอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่บริษัทผลิตตุ๊กตากู๊ดกายที่กำลังเร่งผลิตตุ๊กตาเพิ่มขึ้นมาใหม่ เพราะว่าตอนนี้ข่าวของแอนดี้หนุ่มน้อยวัย9ขวบ แล้วก็ชักกี้วิญญาณแค้นในหุ่นตุ๊กตากู๊ดกายนั้นได้กระจายไปทั่วโลก มีการผลิตตุ๊กตาขึ้นมาใหม่ โดยบางตัวนั้นมีการผลิตขึ้นมาจากซากตุ๊กตาตัวเดิม ซึ่งเป็นซากของชักกี้ที่ถูกเผาไปในภาคแรก แต่ระหว่างการผลิตตุ๊กตาชักกี้เพิ่มขึ้นมาในครั้งนี้ก็เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น เพราะพนักงานที่กำลังผลิตตุ๊กตาตัวนี้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการผลิตทำให้บาดเจ็บ เจ้าของโรงงานผลิตตุ๊กตาก็เลยต่อต้านการผลิตตุ๊กตาชักกี้ และก็สั่งให้พนักงานทุกคนเอาตุ๊กตาชักกี้ไปจากโรงงานให้หมด ทางฝั่งของแอนดี้ที่เพิ่งเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆมา เขาต้องขึ้นศาลอย่างต่อเนื่อง เพราะตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม ส่วนคาเรนแม่ของเขาก็ถูกส่งตัวไปรับการรักษา เพราะแพทย์คิดว่าเธอมีอาการทางจิต แต่ด้วยความที่แอนดี้ยังเป็นเด็ก เขาเลยต้องถูกส่งตัวไปยังสถานบำบัดก่อน แอนดี้ถูกส่งตัวไปหาจิตแพทย์เพื่อรักษา ซึ่งคนที่อยู่รอบตัวเขาต่างก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดเลย แอนดี้พยายามจะบอกกับทุกคนว่าชักกี้คือตุ๊กตาผี และวิญญาณที่สิงในตุ๊กตาก็คือชาวฆาตกรชั่วร้ายที่ฆ่าคนมามากมายเป็นว่าเล่น และแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อเขาเลย เขากำลังถูกแพทย์รักษา เพราะคิดว่าตัวเขาอาจจะมีปัญหาด้านครอบครัว หรือมีปัญหาทางจิตก็ได้ และจากนั้นเขาก็โดนส่งตัวไปอาศัยอยู่กับฟิลและก็โจแอนสองสามีภรรยาที่เป็นครอบครัวรับอุปถัมภ์เด็กที่มีปัญหา และก็เก่งมากในเรื่องการรักษาเด็กๆ พร้อมกับคอยดูแล เป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ให้กับแอนดี้ในช่วงที่เขาเนี่ยยังไม่ได้เจอกับแม่ แอนดี้ต้องอยู่กับพวกเขาเพื่อรับการรักษาให้กลับมาเริ่มต้นใหม่เหมือนกับเด็กคนอื่น และระหว่างทางที่เขาเดินทางไปที่บ้านของโจแอนและก็ฟิลแอนดี้ก็มีท่าทีปกติเหมือนกับเด็กทั่วไป เขาบอกว่าเขาชอบกินช็อกโกแลต และก็คิดถึงอาหารที่แม่เขาทำ อยู่ๆรถของโจแอนและก็ฟิลก็เกือบจะเกิดอุบัติเหตุ แต่สุดท้ายทุกคนก็ปลอดภัย และก็มีรถบรรทุกโรงงานผลิตตุ๊กตาผ่านไป ซึ่งแอนดี้ที่นั่งอยู่ด้านในรถก็เหลือบไปมองและก็ยังรู้สึกหวาดกลัวในใจเล็กน้อย โจแอนและก็ฟิลก็เลยพยายามทำให้เขาผ่อนคลาย หลังจากการเดินทาง แอนดี้ก็มาถึงบ้านของฟิลและก็โจแอน ซึ่งที่นี่เป็นบ้านเพื่อเด็กโดยเฉพาะ ที่นี่มีเด็กหลายคนที่โจแอนและก็ฟิลรับอุปถัมภ์ แอนดี้บังเอิญเปิดประตูห้องหนึ่ง แล้วก็เจอกับคลาย เด็กสาววัยรุ่นที่อยู่ที่นี่ และก็ดูเหมือนคลายจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครมากนัก พร้อมกับที่เธอเป็นสาววัยรุ่นที่ชอบแหกกฎอยู่เสมอ แต่ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร หลังจากเปิดประตูห้องผิด โจแอนก็ได้พาแอนดี้ไปห้องของเขา แอนดี้รู้สึกถูกใจกับห้องนี้เป็นอย่างมาก เพราะเขาชอบสีน้ำเงิน และก็ชอบการตกแต่งห้องที่เข้ากับตัวเองได้ดี มีของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายมากมาย แอนดี้ก็เลยกวาดสายตามองดูรอบๆห้อง และก็ตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าทันที ในนั้นก็มีทั้งเสื้อผ้าและก็ของเล่น แต่อยู่ๆก็มีตุ๊กตากู๊ดกายที่คล้ายกับชักกี้หล่นมาจากด้านบนตู้เสื้อผ้า นั่นเลยทำให้เขาตกใจกลัว โจแอนก็เลยประหลาดใจ ว่าตุ๊กตาตัวนี้มาได้ยังไง เธอก็เลยรีบคว้าตุ๊กตากู๊ดกายตัวนี้ขึ้นมาเพราะคิดว่าน่าจะเป็นของเด็กคนอื่นที่วางทิ้งไว้ เพราะที่นี่มีเด็กอาศัยอยู่หลายคน แต่ว่าอยู่ๆเจ้าตุ๊กตากู๊ดกายในมือของโจแอนก็กลอกตาไปมาตามประสาตุ๊กตาที่มีคุณสมบัติพิเศษ พร้อมกับที่มันพูดขึ้นมาว่า ผมชื่อทอมมี่ ผมคือเพื่อนคุณตลอดไป ในคืนที่ฝนตกคืนหนึ่ง พนักงานหนุ่มในโรงงานผลิตตุ๊กตาที่ถูกสั่งให้เอาตุ๊กตาไปทิ้ง แต่บังเอิญก็ยังเหลือตุ๊กตาตัวหนึ่งในโรงงาน เขาก็เลยพยายามจะเอามันไปทิ้ง แต่มันก็ไม่สำเร็จ เขาก็เลยเอามันขึ้นมาที่เบาะหลังรถด้วย โดยที่ไม่รู้เลยว่าตุ๊กตาตัวนั้นมันคือชักกี้ และระหว่างทางที่ขับรถ พนักงานหนุ่มคนนั้นก็แวะมินิมาร์ทซื้อของ ชักกี้ที่อยู่บนรถ มันก็แอบใช้โทรศัพท์ของพนักงานชายเพื่อโทรไปถามเกรซนักจิตบำบัดที่ช่วยรักษาแอนดี้เพื่อสืบหาข้อมูลแอนดี้ว่าอยู่ไหน ทางฝั่งของพนักงานชายก็ยังซื้อของไม่ทันเสร็จ รถของเขาก็เกิดสัญญาณดังขึ้นมา เขาก็เลยกลับมาที่รถและก็โดนชักกี้ขู่ด้วยปืนให้ขับรถไปที่มันต้องการ ซึ่งนั่นก็เป็นบ้านของโจแอนและก็ฟิลที่แอนดี้อาศัยอยู่ตอนนี้ ทางฝั่งบ้านของโจแอนและก็ฟิลตอนนี้ชักกี้เนี่ยได้ตามมาเจอแอนดี้แล้ว มันพยายามจะเข้ามาหาแอนดี้แต่กลับมาเจอกับทอมมี่ตุ๊กตาอีกตัวซะก่อน มันก็เลยจัดการทำลายทอมมี่และก็ฝังลงหลุมไป เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้สวมรอยเป็นทอมมี่และก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้แทน ตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านหลังนี้แอนดี้ก็มีคลายเป็นเพื่อนเล่นและก็คอยพูดคุยตลอดเวลา วันต่อมาแอนดี้เดินมาเจอกับชักกี้ที่ถูกวางอยู่ในบ้าน ซึ่งมันก็สวมรอยเป็นทอมมี่แทนแล้ว ก่อนที่มันจะทักทายแอนดี้ขึ้นมา นั่นเลยทำให้เขารู้สึกไม่ไว้ใจตุ๊กตาตัวนี้ ก็เลยตัดสินใจเปิดหลังของมัน และก็พบว่ามันมีถ่านอยู่ นั่นก็ทำให้เขาโล่งใจขึ้นมา และก็คิดว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นทอมมี่จริงๆ ตกกลางคืน ในขณะที่เขากำลังนอนหลับ ชักกี้ก็เปิดเผยตัวตนขึ้นมา มันมัดมือมัดเท้าของแอนดี้ และพยายามที่จะท่องคาถา เพื่อจะย้ายวิญญาณตัวเองเข้าไปอยู่ในร่างของเขา เพราะว่าชักกี้มันไม่สามารถจะอยู่ในร่างตุ๊กตาตลอดไปได้ แต่มันก็ยังท่องคาถาไม่สำเร็จ เพราะว่าคลายได้เข้ามาก่อน แล้วมันก็ขู่แอนดี้ว่าจะรอช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียว เพื่อต้องการทำพิธีย้ายวิญญาณของตัวเองไปอยู่ในร่างของแอนดี้ให้ได้ ทางฝั่งโจแอนและก็ฟิลก็เข้ามาในห้องนอนของแอนดี้พอดี ฟิลเริ่มไม่พอใจที่เขาเริ่มพูดเรื่องราวเพ้อเจ้อของเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เลยจัดการหยิบตุ๊กตาขึ้นมา และก็ขว้างไปที่ประตูห้องใต้ดิน ส่วนชักกี้ที่ตอนนี้เริ่มมีเลือดออก มันรู้ตัวแล้วว่าตัวเองไม่สามารถจะอยู่ในร่างตุ๊กตาได้ตลอดไป เช้าวันต่อมาแอนดี้ก็ถูกส่งตัวขึ้นรถโรงเรียนไปตามปกติ แต่ก็ไม่มีใครสังเกตว่าชักกี้มันได้แอบขึ้นรถโรงเรียนของแอนดี้เพื่อตามไปด้วย มันตามไปที่โรงเรียนของเขา และพยายามจะหาห้องเรียนที่เขาเรียนอยู่ ชักกี้ก็เลยแกล้งแอนดี้โดยการเขียนคำหยาบบนใบงานของเขาทำให้แคทเทอร์เวลครูประจำชั้นของแอนดี้ต้องดุและก็ทำโทษเขาเพราะว่าทำผิด ต่อมาชักกี้มันก็แอบไปอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ของแอนดี้ ครูแคทเทอร์เวลก็เข้ามาเห็นชักกี้พอดีก็เลยโกรธ และก็จับมันไปขังไว้ในห้องเก็บของ พร้อมกับลงโทษแอนดี้ให้อยู่ในห้องเรียนคนเดียว และก็กลับหลังเพื่อน แต่ว่าจากนั้นแอนดี้ก็แอบเปิดหน้าต่างหนีไป ต่อมาไม่นานครูแคทเทอร์เวลก็เข้ามาเปิดห้องเรียนพอดี เพื่อจะปล่อยตัวเขาให้กลับบ้าน แต่ว่าก็ไม่เจอแอนดี้ และก็คิดว่าเขาคงจะไปอยู่กับชักกี้ในห้องเก็บของ ก็เลยเปิดห้องเก็บของเข้าไปดู แต่ก็ไม่เจอใคร ชักกี้ไม่มีทางเลือกอื่น มันก็เลยปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็จัดการฆ่าเธอในห้องเรียนทันที เพราะเธอเข้ามาวุ่นวายกับมัน และก็แอนดี้มากเกินไป จากนั้นแอนดี้ก็กลับมาถึงบ้าน เขาถูกฟิลสอบสวนเป็นการใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนบ้าง ที่ทำให้ครูแคทเวลน่ะต้องตาย แอนดี้ก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนทั้งหมดให้กับฟิลฟัง ว่าเขาถูกชักกี้น่ะตามไปที่โรงเรียน แล้วมันก็ฆ่าครูตาย แต่ฟิลก็ไม่เชื่อคำพูดเขา และนั่นก็ทำให้ฟิลเริ่มโมโห ก็เลยพาแอนดี้ไปห้องใต้ดินพร้อมกับเปิดประตู และก็พบกับชักกี้ที่มันอยู่ที่เดิม ฟิลกับโจแอนก็เริ่มมีปัญหากัน เพราะทั้งคู่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ฟิลเริ่มทนไม่ไหวกับแอนดี้และคิดจะส่งตัวเขากลับไปรักษากับจิตแพทย์ แต่ว่าโจแอนที่มีนิสัยใจคอเอื้อเฟื้อก็รักแอนดี้เข้าแล้ว ทางฝั่งของแอนดี้ก็รู้สึกผิดหวังและก็หมดหวัง เขาก็เลยมาคุยกับคลาย เพราะคิดว่าฟิลอาจจะไม่ยอมรับเขาแน่นอน ทางฝั่งของคลายที่เป็นเด็กสาววัยรุ่นที่ผ่านเรื่องราวมามากมาย และก็อยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์มาแล้วหลายครอบครัว ก็ให้คำปรึกษากับแอนดี้ว่าเขาต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ว่าแอนดี้ก็ยังคงหมดหวัง เพราะในใจคิดว่าไม่ว่าเขาจะถูกส่งตัวไปไหน ชักกี้ก็จะตามหาเขาจนเจอ กลางดึกคืนนั้นแอนดี้ก็ตัดสินใจออกจากห้องนอน เพื่อจะมาหาอาวุธในครัว เขาหยิบมีดไฟฟ้าเล็กๆมาอันหนึ่ง แล้วก็เดินมาที่ห้องใต้ดินเพื่อหวังจะมาจัดการกับชักกี้ แต่ว่าชักกี้มันก็ซ่อนตัว และก็เล่นทีเผลอพร้อมกับกระโดดลงมาใส่เขา และนั่นทำให้มีดไฟฟ้าของเขาหลุดมือ ก่อนที่มันจะตรงเข้ามากัดหูของเขาทันที และก็ไม่ลดละความพยายามที่จะครอบครองร่างของเขา ทางฝั่งของฟิลกำลังพักผ่อนอยู่ และก็ได้ยินเสียงอะไรโวยวายในห้องใต้ดิน เขาก็เลยมาดู และก็พบกับแอนดี้ที่กำลังถือมีดไฟฟ้าอยู่ ทางฝั่งของชักกี้มันก็รีบหลบเข้ามุม แล้วก็แอบจัดการกับฟิลให้เขาตกบันไดมา นั่นเลยทำให้เขาได้เห็นชักกี้ชัดๆ แต่ว่าก็ไม่ทัน เขาตกบันไดลงมาคอหักตายซะก่อน ทางฝั่งโจแอนและก็คลายก็เดินตามมาพอดี ทั้งสองคนเห็นภาพตรงหน้าก็ปักใจเชื่อเลยว่าแอนดี้น่ะเป็นคนทำ โจแอนเสียใจมากและก็โกรธแอนดี้ เธอก็เลยจัดการส่งตัวเขาน่ะกลับไปที่ศูนย์เพื่อรักษาอาการทางจิตอีกครั้งหนึ่ง ด้านของตำรวจที่เข้ามาสอบปากคำคลายและก็คนในบ้าน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคลายก็หยิบชักกี้ที่อยู่ในห้องเก็บของออกไปทิ้งที่ถังขยะนอกบ้าน พร้อมกับที่เธอออกไปสูบบุหรี่นอกบ้าน และขณะที่เธอกำลังแกว่งชิงช้าอยู่ เท้าของเธอก็ไปกระทบเข้ากับอะไรบางอย่างที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน ซึ่งนั่นก็คือร่างของทอมมี่ตัวจริงที่ถูกชักกี้ทำลายไป คลายเนี่ยเริ่มระแวงและก็ไม่แน่ใจสิ่งที่แอนดี้พูด ก็เลยคิดว่าแอนดี้อาจจะพูดความจริงก็ได้ เธอก็เลยเดินเข้าไปที่ถังขยะและก็พบว่าชักกี้ที่เธอเอามาทิ้งนั้นไม่อยู่แล้ว เธอก็เลยร้องเรียกหาโจแอนแต่ก็ไม่มีใครตอบ ก็เลยเดินเข้าบ้านไป คลายเริ่มระแวงและก็หวาดกลัว เธอเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับมีดหนึ่งเล่ม แต่ปรากฏว่าชักกี้มันจัดการฆ่าโจแอนตายไปแล้ว ถึงตอนนี้คลายก็เชื่อแอนดี้ไปแล้ว เธอก็เลยสู้กับชักกี้แต่ว่าก็สู้ไม่ไหว ก่อนจะถูกชักกี้ข่มขู่ให้พามันขับรถไปหาแอนดี้ และระหว่างทางที่เธอขับรถเธอก็เจอกับตำรวจ ชักกี้มันเลยทำตัวเหมือนกับตุ๊กตาธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น เธอก็เลยพยายามจะเอาตัวรอดจากชักกี้ แต่มันแต่ก็ว้าไปว้ามาตายยากเหลือเกิน สุดท้ายมันก็ใช้มีดขู่คลายให้เธอพามาหาแอนดี้จนได้ ทางด้านแอนดี้ตอนนี้ก็พักอยู่กับเกรซเหมือนกับแอนดี้จะรู้ตัวแล้วว่าชักกี้จะต้องตามมาแน่ๆ ก็เลยเตรียมตัวรอ แล้วมันก็มาจริงๆ เกรซเองก็รู้สึกวุ่นวายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็คิดว่าคลายกับแอนดี้เป็นคนทำให้หลายคนต้องมาตาย พูดไม่ทันขาดคำเกรซก็คว้าเอาชักกี้มา แต่ว่าก็โดนมันแทงไปหลายแผลจนตายคาที่ ต่อมาชักกี้มันก็ไม่ลดละความพยายามในการครอบครองร่างของแอนดี้ ก็เลยใช้มีดขู่แอนดี้ให้พาตัวเองขึ้นรถไปที่หนึ่ง ส่วนทางฝั่งของคลายที่ตอนนี้ได้สติก็พยายามจะสตาร์ทรถเพื่อจะไปช่วยแอนดี้ที่โรงงานผลิตตุ๊กตากู๊ดกาย สถานที่ที่ชักกี้แล้วก็แอนดี้มาถึง มันพาเขาขึ้นมาก่อนที่ประตูโรงงานจะปิดพอดี และโชคดีที่ว่าคลายก็ตามมาทันเช่นกัน ชักกี้มันพาเขามาที่ใจกลางของโรงงานผลิตตุ๊กตากู๊ดกายที่มีตุ๊กตาอยู่เต็มไปหมด แล้วมันก็เริ่มท่องคาถาเพื่อที่จะฆ่าแอนดี้ แล้วก็เอาวิญญาณของตัวเองน่ะย้ายมาใส่ที่ร่างเขาแทน มันเริ่มท่องคาถาท้องฟ้าภายนอกน่ะก็เริ่มแปรปรวน ทางฝั่งของแอนดี้ก็หลับตาลงด้วยความกลัว เวลาผ่านไปไม่นาน เมื่อชักกี้ท่องคาถาจบ เขาก็ลืมตาขึ้นมา และก็พบว่าตัวเองยังคงมีชีวิตตามปกติอยู่ ในขณะที่ชักกี้เนี่ยก็มีเลือดกำเดาไหลออกมา เป็นสัญญาณบอกว่ามันอยู่ในร่างของตุ๊กตากู๊ดกายนานเกินไป และก็ไม่สามารถจะย้ายไปที่ร่างของมนุษย์ได้อีก นั่นเลยทำให้มันโมโหมากก็เลยคิดจะฆ่าแอนดี้ โชคดีที่ว่าคลายที่เข้ามาในโรงงานก็เข้ามาช่วยถ่วงเวลาได้พอดีทำให้พวกเขาได้มีโอกาสวิ่งหนี แต่ว่าชักกี้เนี่ยมันก็ไม่ยอมแพ้ ก็เลยตามแอนดี้กับคลายมา จนตัวมันติดอยู่ในลูกกรงที่อยู่ในบริเวณสายพานการผลิต มันพยายามจะดึงแขนของมันออกจากลูกกรงที่ทับอยู่ แล้วก็ดึงจนข้อมือขาด ร่างตุ๊กตาที่มันอาศัยตอนนี้ก็เหมือนกับมีเลือดออกมาเหมือนกับคนทั่วไป ชักกี้ไม่มีทางเลือกก็เลยใช้มีดต่อจากข้อมือที่มันขาดไปทำให้ตอนนี้มันมีอาวุธคู่กายพร้อมต้องการจะออกล่าแอนดี้แล้ว ต่อมาแอนดี้แล้วก็คลายที่ติดอยู่ในโรงงาน และกำลังพยายามจะหาทางออก ชักกี้มันพยายามจะตามล่ามาเรื่อยๆ ระหว่างนั้นมันก็จัดการกับคนคุมเครื่องจักรตายไปคนหนึ่ง ทางฝั่งของแอนดี้และก็คลายที่ตอนนี้คิดหาวิธีในการจัดการกับชักกี้ด้วยเครื่องจักรในโรงงาน ก็เลยผลักมันเข้ากับเครื่องจักรทำให้ตอนนี้มันกลายเป็นชักกี้ที่ตัวเละเทะร่างกายไม่สมประกอบ ร่างกายช่วงล่างของมันขาดไป เหลือเพียงแค่ส่วนบนเท่านั้น ทางฝั่งของคลายที่พลาดท่าโดนศพของคนคุมเครื่องจักรฟาดหน้าจนสลบก็ลุกขึ้นมาได้เพราะว่าแอนดี้มาช่วยปลุกให้ตื่น ต่อมาชักกี้เนี่ยก็ยังไม่ตายอยู่ดี แม้เหลือเพียงแค่ร่างกายส่วนบน มันก็ยังเข็นตัวเองออกมาเพื่อจัดการกับแอนดี้ให้ได้ แอนดี้ก็เลยใช้โอกาสนั้นเปิดเครื่องจักรและก็ให้กาวเหนียวไหลมาทับร่างของมัน จนผุพองแล้วก็เละเทะไปหมด ชักกี้ก็เลยสงบลงไป แต่มันก็ยังไม่ตาย และก็พยายามจะลุกขึ้นมาเพื่อจัดการกับคลายอีกรอบหนึ่ง รอบนี้คลายน่ะรู้ทัน ก็เลยหยิบสายเป่าลมตุ๊กตาขึ้นมา และก็เอาใส่ปากของมัน และนั่นก็ทำให้ชักกี้รับลมสูดเข้าปาก จนทำให้ตัวพองและก็ระเบิดออก ร่างกายของมันแตกเป็นชิ้นๆ เละเทะน่าสยอง จนถึงตอนนี้คลายกับแอนดี้เนี่ยก็ปลอดภัยแล้ว แม้จะไม่มีใครเชื่อเรื่องของชักกี้ที่แอนดี้เล่า แต่ว่าอย่างน้อยแอนดี้ก็ยังมีคลายที่รับรู้เรื่องแย่ๆของเขาในวันนี้ และต่อมาพวกเขาก็เดินออกจากโรงงานนั้นในตอนเช้าพอดี แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆนะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวผมอยากจะบอกว่างี้ภาคนี้มันก็ยังสนุกอยู่ดีนะครับ อาจจะไม่น่ากลัวเท่าภาคแรก แต่มันก็ยังมีลุ้น โดยเฉพาะตอนท้ายนะฮะเจ้าชักกี้ร่างเวทเนี่ยก็เตรียมสวมร่างของแอนดี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีลุ้นมากนะฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ และผมก็ชอบตัวของชักกี้มากนะครับในความคิดของมันน่ะเพราะมันน่ะจะไม่เผชิญหน้ากับเหยื่อตรงๆ มันจะแอบซ่อนแล้วก็วางแผน และพอเจอเหยื่อเนี่ยมันก็จัดการตามแผนทันที ลองคิดดูนะครับว่านี่แค่ตุ๊กตา มันทำให้เราเสียวได้ขนาดนี้ และถ้ามันเกิดเป็นอย่างอื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหน และสุดท้ายหนังภาค 2 นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไป 5.9 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับ Rotten Tomato เนี่ยได้ไป 40%และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ